สวัสดีค่ะ มามามาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งข้างไหนมันจังเสียงนะ ให้เบิ่งข้างไหนมันจังเสียง อืม มื้อวานนี่ห่อ มื้อนี้ทอดพี่น้องมื้อนี้ทอดเลยแต่แต่ใส่หม้อเดียว ใส่หม้อเดียวนะคะ ทอดไปแป้ง เมื่อวานนี้ห่อวันนี้ทอด นั่นบอกพี่น้อง แล้วก็สิบ่บ่เอาอันนั่นปานใดบ่ บ่ค่อยเฮ็ดไอ้นั่นปานใดเพราะว่า เพราะว่าอันเฮาสิอันเอาไป ไอ้ไอ้ใส่เตาอบว่อม เอาอันนั้นอุ่นไว้ไหมอุ่นไว้ให้เขา ซั่วเขาสิมาจั่งซี้นะเฮาทอดแล้วเฮาก็เอาไปใส่นั่นอีกมันก็สิเหลืองขึ้นมาอีกพี่น้องก็สิเหลือง เฮาบ่จำเป็นต้องไป ใส่หลาย <coughs> บ่จำเป็นต้องเฮ็ดใหม่ เฮ็ดเหลืองเลยพอดีเลยจั่งซี้นะ มันได้อัน นั่นจักหน่อย เฮ็ดได้ใส่หลายจักหน่อย ใส่หลายจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันมันน่ะมันหม้อใหญ่มันก็หลาย แล้วก็เลยใส่หลาย เห็นบ่คะ ก็อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องทำมาหาเงิน ทำมาหากินพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิต มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ต้องทำมาหากินคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮานั่งอยู่ซื่อก็คือเฮาขี้คร้านคักโพดมี อันหนทางทำมาหากินมีอีนั่นหาอยู่กะเอาเพิ่นสั่งมาเฮาก็เฮ็ด สวยสวยแหม เฮ้ยบ่ได้ย่องเจ้าของเลยพี่น้องสวยคือข่อยนี่ล่ะ หน้าเละทางนี้ดำคือหน้ายายต้อย แล้วก็ ค่อยๆสิฮ้อนๆฮ้อนๆจักหน่อยให้มันนั่น นั่นพี่น้อง ให้มันนั่นบ่ใส่ไฟแรงปานใดพี่น้องย้านมันไหม้ก่อน มันสิไม่สวย ทอดหม้อเดียวเขาบ่มา ช่วงเขาสิมาฮอด ก็เลยทอดหม้อเดียวซะก่อนก่อนก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเก้า สิบห้า สั่งของไก่ค่ะ เอ้ย ทำมาหาเงินสิล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆดอก เจ้าเด้อพี่น้องเด้อแต่นี่ก็พอ แต่บ่บ่ไอ้ บ่เบิ่งเวลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เบิ่งเวลาว่าทอดโดนปานใดเอาลงโดนปานใดบ่ได้เบิ่งแต่ว่า ยายต้อยสิอันเบิ่งไอ้เนื้อนี่เอาว่ามันเหลืองเบิ่งเอาว่ามันเหลืองพี่น้อง เบิ่งเอาว่ามันเหลือง ให้มันเหลืองแต่ว่าจะใส่ไฟแห้งคักเด้อ บางคนเพิ่นสั่งไป เพิ่นสั่งแต่มื้อนี้เพิ่นสั่งร้อยห้าสิบ เพิ่นก็สิยายต้อยทอดให้เพิ่นเพิ่นก็สิเอาไปแช่เพิ่นก็สิกินส่วนหนึ่งอันนี้เพิ่นก็สิเอาไปแช่แข็งพี่น้องทอดแล้วจั่งซี้ มันเย็นมากเพิ่นก็สิเอาเข้าตู้แช่แข็ง พอเข้าตู้แช่แข็งปุ๊บเวลาเพิ่นสิกิน คนนอตเพิ่นสิไอ้ คนคนบ้านเขาเนี่ยคนนอตเนี่ยเขาสิคนนอร์เวย์เนี่ยเขาสิ เอาออกมาแล้วเขาก็สิแล้วก็ยายต้อยก็บอกวิธีเขาให้มาไอ้ อุ่นมาอุ่นในในเตา ในเตาอบบ่ให้ไปอุ่นในไมโครเวฟแต่อุ่นในไมโครเวฟมันสิมันสิเหี่ยวมันสิบ่มันสิบ่กรอบ อ่าอันเอามาอุ่นในเตาอันนี้เฮานี่เตาไอ้นั่นบ้านเขานี่มันสิ มันสิกรอบพี่น้องมันสิกรอบขึ้นมา กรอบขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิเอาไปกินเพิ่นก็สิเอ่อเพิ่นจะไปกินเพิ่นก็สิหุงข้าวเจ้าบ้านเฮาล่ะพี่น้องหุงข้าวเจ้าแล้วเพิ่นก็สิเอาอันนี้ ใส่ เพิ่นก็สิเอาอันนี้ไปกินกับข้าวกินกับข้าวแล้วก็มีสลัด ก็สิแล้วกับข้าวคันบ้านเฮาสิเอิ้นข้าวแลงข้าวหยังสิบ้านเฮาสิก็สิแล้วไปจังซี่นะ เพิ่นสิกินแบบนั้นคนบ้านนี่เพิ่นสิสั่งไปหลายๆ เพิ่นสิสั่งไปหลายๆแล้วมันจะไปแช่แช่แข็งไว้พี่น้องแช่แข็งไว้ เห็นไหม ต้องเอาน้ำก่อนจะเอา ไก่ทอดลง ไก่ทอดก็สิจัดแค่นี้ล่ะพี่น้องให้เพิ่น อืม ใครสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อ เรียนข้องงาน ปอเปียะสูตรยายต้อยพี่น้อง แต่ละคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นซุคนล่ะพี่น้องแต่ว่าอาจสิรสชาติอาจสิบ่คือกัน ทอดให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยววัดจันจัดอันนั้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อจั่งสิให้เบิ่งอีกเด้อ เอาล่ะค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ